Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ แฟนๆ MOeMAG ครับ ผมจิรยุทธ์จากตรีเพชร ISUZU เซลครับ วันนี้ขออนุญาตเป็นตัวแทนบริษัทนะครับ มาอธิบายภาพรวมของการจัดงาน Bangkok Auto salon 2022 ครับ ตอนนี้ที่ผมพาทุกท่านมาชมที่นี่นั่นก็คือบูธ ISUZU ครับ ISUZU นั้นในภาพจำของแต่ละคนปัจจุบันนี้จะเห็นนะครับว่าตั้งแต่รถยนต์รุ่นที่ท็อปสุด นั่นก็คือรถยนต์นั่งอเนกประสงค์7ที่นั่งครับในนาม ISUZU Mu X ได้รับความนิยมสูงมาก ผู้บริโภคนั้นก็มีการใช้งานที่หลากหลาย อดีตเคยเป็นกลุ่มของครอบครัวก็ยังมีความเป็นครอบครัวครับ แต่วันนี้คือเป็นกลุ่มเพื่อนมีไลฟ์สไตล์แตกต่างมากมาย ในขณะเดียวกันครับหนึ่งในสายของความบันเทิงที่ลูกค้าชอบ การซื้อรถไปแล้วก็ตกแต่งในสไตล์ของท่านเองครับ และหมายความถึงจุดนี้นั้น รถยนต์ที่อยู่ที่นี่ วันนี้เอามาโชว์หมด 7 คัน มีอยู่ 2 คันครับ ก็คือเป็นรถที่ตกแต่งพิเศษมาจากโรงงานในนามชื่อว่า ISUZU X Series X Series นั้นก็คือเป็นรถที่แต่งออกมาในโทนแดงดำมีความสปอร์ตร้อนแรงโฉบเฉี่ยว แล้วก็มีตั้งแต่ในความสูงมาตรฐานจนความสูงแบบยกสูง ถ้าเป็นรุ่นที่แบบความสูงยกสูงใช้ชื่อว่า Highlander ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นความสูงมาตรฐานใช้ชื่อว่า Speed แต่ละรุ่นก็จะมีทั้ง 2 ประตูและ 4 ประตู ในความสูงยกสูงนั้น ลูกค้าส่วนใหญ่มักจะซื้อไปแล้วก็ไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเนื่องจากบริษัทแต่งมาเยอะแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นรถที่เป็นรุ่น Speed เนี่ยลูกค้าก็จะแบบเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางจัดทรงเพิ่มเติมอีกนะครับก็อยู่ที่ความชื่นชอบผู้บริโภค แล้วในขณะเดียวกันครับก็มีรถแข่งที่จอดอยู่ตรงกลางเลยนั่นก็คือรถแข่งที่มาจากรายการแข่งขันที่บริษัทนั้นเป็นผู้สนับสนุน นั่นคือรายการชื่อว่า ISUZU One Make Race การแข่งขันที่เราจัดต่อเนื่องมาทั้งหมด 13 ปีเป็น Circuit Racing ทีนี้การแข่งขันรถยนต์ทางเรียบนี่นะครับก็คือเป็นการจัดแข่งขันในสนามที่ไปที่พีระเซอร์กิตพัทยา ไปที่แก่งกระจานที่เพชรบุรี แล้วก็รอบชิงชนะเลิศที่สนามบุรีรัมย์นะครับ International Circuit จุดสำคัญทั้งหมดตรงนี้คือเป็นการส่งเสริมในส่วนของประชาคม ISUZU ครับ ถ้าท่านชื่นชอบรถแข่งรถแรงก็อยากให้ท่านนั้นใช้รถแข่งแล้วก็มาฝึกขับอย่างปลอดภัยในสนามแข่ง เราไม่ควรที่จะไปขับรถบนสนามที่ไม่ใช่สนามที่เป็นสนามแข่ง หรือแม้แต่การใช้ท้องถนนที่แบบเป็นที่สัญจรของผู้คนทั่วไปเนี่ยมาขับหวาดเสียวกันนะครับ ทีนี้จุดสำคัญอีกจุดนึงครับ มีกิจกรรมอีกจุดหนึ่งซึ่งใช้ชื่อว่า ISUZU Race Spirit เป็นการแข่งขันที่เป็นแบบทางตรงระยะทาง 402 เมตร อดีตเรียกว่า Quarter Mile ภาษาปัจจุบันเรียกว่า Drag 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 นะครับ จากจุดสตาร์ทไปที่ 402 เมตร ใครเร็วสุดแรงสุดคนนั้นคือได้รางวัลไป อยากเรียนว่าวันนี้นั้นลูกค้ามีกลุ่มที่หลากหลาย เรามีตั้งแต่เครื่องยนต์ 1.9 Blue Power เครื่องยนต์ 3,000 จนถึงแบบรุ่นที่แบบไม่ได้เห็นเป็นหน้าตา ISUZU แต่เป็นรถที่แบบหน้ายาวๆ ล้อหน้าเล็กๆ ล้อหลังใหญ่ๆ เขาใช้ชื่อว่า Dragster Diesel เขาก็ใช้เครื่องยนต์ ISUZU ครับ แล้วก็ทำเฟรมใหม่ จาก 190 แรงม้าที่ได้จากเครื่องยนต์ 3,000 วันนี้คือ 1,400 แรงม้า แรงมาก วิ่งจาก 0 ถึง 402 เมตร เวลาเพียงแค่ 6 วินาทีปลายๆ ซึ่งเร็วมาก รถยนต์ก็จะมีความหลากหลายตามสิ่งที่ลูกค้าชื่นชอบ เช่นกันนะครับ บริษัทเองก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะบอกว่าอยากให้ลูกค้านั้นเอารถไปใช้ไปแต่งอย่างไรบ้าง เพียงแต่ว่าแนวทางการใช้รถของผู้บริโภคนั้นแตกต่างมากมาย รวมถึงร้านค้าที่เป็น Modify Shop นั้นก็เกิดขึ้นมากมาย การที่ท่านจะเลือกใช้สินค้าอะไรกับรถยนต์ก็ฝากท่านเป็นข้อคิดก็ว่า อยากให้ท่านคำนึงถึงการรับประกันรถยนต์ด้วย เพื่อที่จะให้ท่านนั้นใช้รถยนต์ได้ยาวนานนะครับ ทีนี้รถยนต์ที่เห็นข้างๆผม ก็เป็นอีกหนึ่งสไตล์ของการจัดทรง ปกติแล้วรถรุ่นนี้มีความสูงแบบยกสูงนะครับ วันนี้เจ้าของรถเขามีการทำการที่เรียกว่าเปลี่ยนทั้งหมดเลย โหลดเตี้ยลงมานะครับ จัดทรงแบบวัยรุ่น ใส่ล้อใหญ่ๆ ยางแก้มต่ำโหลดลงไปเนี่ยถ้าดูจากสายตาก็ไม่ต่ำกว่า 7-8 นิ้วนะครับ แล้วก็ใส่ล้อขนาดใหญ่ ใส่ดิสเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ พอใส่เบรกใหญ่ๆขนาดนี้ เฉลยตรงนี้ได้เลยครับว่าเขาใช้เครื่องยนต์ที่ขนาดใหญ่มากคำว่าเครื่องยนต์ขนาดใหญ่มากก็หมายความว่าถ้าเราเอา CC ไปคูณกับจำนวนเทอร์โบ มันหมายความถึงเครื่องยนต์ที่ CC สูงนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเครื่องยนต์ 1.9 Blue Power 150 แรงม้า 350 นิวตันเมตร แต่เปลี่ยนแปลงตรงที่ว่ามีเทอร์โบทั้งหมด 4 ลูกนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือเทอร์โบทั้งหมด 4 ลูก เทอร์โบ 4 ลูกตรงนี้ทำอะไรบ้าง ก็คือเขาใช้เทอร์โบของ ISUZU ถ้าท่านเห็นคำว่า IHI เทอร์โบตัวนี้มาจากเครื่องยนต์ 3,000 ครับ เป็นเทอร์โบแปรผัน 2 ลูก อยู่ฝั่งนี้แล้วก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ส่วนเทอร์โบตรงนี้ 2 ลูกนี่คือเทอร์โบ F55 เทอร์โบ F55 ก็คือเป็นเทอร์โบที่เรียกรอบนะครับ เรียกรอบได้เต็มที่แรงม้าแรงบิดมาเต็มที่ เครื่องยนต์ 1.9 บวกกับเทอร์โบ 4 ลูก เครื่องยนต์ตัวนี้ทำมาที่ 400 แรงม้า ง่ายๆครับ เทอร์โบ 4 ลูก ผ่านกล่องพ่วง 1 ใบจาก ECU Shop ทั้งหมดคือ 400 แรงม้า ใช้คลัตช์ BRC จบเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ได้จูนอะไรมากมาย คันนี้สังเกตนะครับ รถยนต์คือขับ 2 ยกสูงสูงขนาดนี้เลย วันนี้เตี้ยลงมาขนาดนี้เลย หมอบเรียบร้อย เครื่องยนต์ก็ลงไปข้างล่างด้วย สังเกตสิครับ อินเตอร์อยู่นี่เลยข้างล่าง หม้อน้ำก็อยู่ข้างล่าง เขาเรียกว่าการเก็บโล่ง ที่ซุ้มหน้าซ้าย ซุ้มหน้าขวาเช่นกันครับ เคยมีที่วางแบตเตอรี่ เคยมีที่วางกรองอากาศ ที่วางในส่วนของตัวแม่ปั๊มเบรก ABS เก็บหมดเลย แม่ปั๊มเบรก ABS อยู่นี่ครับ ซ่อนอยู่ข้างในนี้เลย ทั้งหมดนี้ครับสังเกตนะครับเราจะมีสัญลักษณ์คำว่า MS เม้งซัง ท่อสูตรเม้งซังคือน้องเม้งเนี่ยเขาเก่งกาจที่หม้อน้ำอินเตอร์ท่อทางเทอร์โบ แล้วก็ทำทั้งหมดแม้แต่ตัว Air Intake Manifold ครับเนี่ยดีไซน์ขึ้นมาเลย เบ็ดเสร็จหมดนี้นะครับ ที่ล้อแม็กซ์ยางเบรกแพงๆช่วงล่างที่โหลด จัดทรงห้องเครื่อง เบาะรถแข่ง เกจต่างๆคือมาครบหมดอะ ใช้งบประมาณในการแต่ง 800,000 บาท ถ้าท่านคิดว่านี่คือสิ่งที่ประชาคมสนใจก็อยากเรียนว่าที่เขาทำเนี่ยนะครับเพื่อผู้บริโภคชาวไทยส่วนหนึ่ง แต่อีก100 กว่าประเทศทั่วโลกเขาก็ส่งออกด้วยเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่บอกได้เลยว่าถ้าเราไปเจออย่างเช่นบางมดเรซซิ่ง เม้งซังนะครับทั้งหมดคือคนไทยครับแต่ผลิตชิ้นงานคือเพื่อส่งออกเยอะมาก ก็เป็นการประกาศศักดาได้เลยว่านี่คือฝีมือคนไทยแล้วก็โด่งดังไปทั่วโลก ก็อยากให้มองงี้ครับว่า รถยนต์ ISUZU เป็นสารตั้งต้น การแต่งรถยนต์เป็นแนวทางให้ท่านเห็นท่านจะใช้รถท่านทำอะไรท่านพิจารณาดูครับว่าเราต้องใช้อะไรบ้างหรือแม้แต่การที่เขาประสบความสำเร็จในการทำรถแข่งแล้วก็ทำอุปกรณ์ที่ส่งออกทั่วโลกนั่นคือการสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยเท่าไหร่ยังไงบ้าง จุดต่อมาอีกอันนึงครับเราจะเห็นฝั่งนู้นนะ Isuzu V-Cross 4x4 สติกเกอร์ที่ประตูรถครับ Master of All Roads นะครับตัวจริงทุกเส้นทาง ความหมายคืออะไรก็อยากบอกว่า Isuzu V-Cross 4x4 เนี่ย เขาเป็น Premium Sport Off-Road เป็นรถยนต์ขับเคลื่อน4ล้อที่อยู่ในนามปิกอัพ10ประตูที่เป็นรุ่นที่หรูหรา การขับรถคันนี้ภาพลักษณ์ภายนอกภายในชัดเจนมากทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับนี่คือการทำหนังโฆษณาออนไลน์ที่เป็นแบบ TVC ออนไลน์ รถทั้งคันเนี่ยนะครับตกแต่งเข้าไปประมาณสัก 340,000 บาทจากทาง VVP 4x4 คุณวีรศักดิ์นะครับ ใส่ชุดที่เป็นของ ARB ทั้งคันเลยกันชนหน้าขนาดใหญ่ side rail กันกระแทกด้านข้างบันไดข้าง ช่วงล่าง ARB BP51 เฉพาะช่วงล่างนะครับแสนกว่าบาท ทำไปทำมาทั้งหมดล้อแม็กซ์ยางด้วยแล้วก็อุปกรณ์เกี่ยวเนื่องด้วย ทั้งหมดนี้ก็คือไปอยู่ในทีวีออนไลน์ซึ่งคุณนิวเชื้อพลก็คือขับสาธิตให้ดู และจะเห็นนะครับว่ารถยนต์คันนี้นั้นไปได้หลากหลายลักษณะของการใช้งานในขณะเดียวกันรถคันนี้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่เรียกว่าชอบธรรมชาติรักษาธรรมชาติใช้รถอย่างไรนะครับ ทั้งหมดที่ว่ามานั้นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับในส่วนของงาน Bangkok Auto salon 2022 ที่บูธ ISUZU ครับ ท่านใดที่สนใจนะครับอยากเรียนเชิญครับว่าตั้งแต่วันนี้ครับ 29 มิถุนายนจนถึงวันที่ 3 กรกฎาคมครับ แล้วที่สำคัญนะครับ 2 กับ 3 กรกฎาคมมี Sexy Car Watch ฝากเรียนเชิญท่านผู้ชมนะครับว่าติดตามชมหรือจะมาที่หน้างานจริงๆนะครับรถที่ 1 ในนั้นนะครับที่ขึ้น Sexy Car Watch เป็นรถ ISUZU ด้วยครับฝากติดตามครับขอบคุณครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.